สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำซอสน้ำตาลเคี่ยวสำเร็จรูปสำหรับใส่น้ำยำผลไม้ และใส่ได้สารพัดยำ หรือใส่ปรุงรสน้ำจิ้มต่างๆได้ค่ะ น้ำตาลเคี่ยวสูตรเข้มข้นสามรสทำง่ายเก็บได้นานเป็นปี ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานใช้น้ำตาลโตนด สองร้อยห้าสิบ กรัม นำมาใส่ในหม้อ ใช้ทัพพีค่อยๆเฉาะให้น้ำตาลกระจายออกจากกัน ไม่ให้จับตัวเป็นก้อน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม ใส่ลงไปละลายน้ำตาลให้พอละลาย ก่อนที่จะตั้งไฟนะคะ น้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลมะพร้าว หรือใช้น้ำตาลทรายก็ได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าน้ำตาลโตนดจะหอมอร่อยกว่า และใส่น้ำมะขามเปียกที่เราแช่เอาไว้ น้ำมะขามเปียกก็แยกกากก่อนนะคะ ก็จะได้มะขามเปียกสูตรเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกประมาณ สามถึงสี่ ทัพพีนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มรสตามชอบได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่น้ำปลาประมาณ สามถึงสี่ ทัพพีเช่นกันค่ะ น้ำปลาก็เพิ่มรสตามชอบได้นะคะ เพื่อนๆสามารถชิมรสแล้วเพิ่มรสสิ่งที่ต้องการก่อนได้ค่ะ จากนั้นนำหม้อมาตั้งไฟ ค่อยๆเคี่ยวน้ำตาลให้รสชาติทุกอย่างเข้าเนื้อกัน ตอนนี้เราจะใช้ทัพพีเคี่ยวไม่ให้หยุดมือนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลเดือดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ความเหนียวนะคะ น้ำตาลเขาก็จะเริ่มเหนียวขึ้นเรื่อยๆ ใช้เวลาเคี่ยวน้ำตาลไม่เกิน สิบ นาที พอน้ำตาลเริ่มเย็นลงแล้ว ก็จะเริ่มเหนียวขึ้นกว่าเดิมค่ะ น้ำตาลเคี่ยวที่ได้จะมีรสชาติหวานนำ แล้วก็ตามด้วยรสเปรี้ยวและรสเค็มนะคะ จากนั้นนำน้ำตาลเคี่ยวมากรองในผ้าขาวบางแบบนี้ค่ะ กรองเศษฝุ่นผงต่างๆที่ติดมากับน้ำตาลแล้วก็มะขามนะคะ ได้แบบนี้แล้วเจ๊ปานก็จะได้น้ำตาลเคี่ยวสูตรเข้มข้น นำมาใส่ขวด นำมาบรรจุแบบนี้ เก็บไว้ได้นานๆในตู้เย็นเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับใส่ในน้ำยำผลไม้ หรือยำต่างๆ รสชาติเข้มข้น สะดวกใช้ง่าย เหมาะสำหรับพกพา นำไปใช้ในที่ต่างๆแบบง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานจะนำซอสน้ำตาลเคี่ยวมาทำยำผลไม้ค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ หั่นผลไม้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วนำน้ำตาลเคี่ยวใส่ลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เท่านี้ก็จะได้ยำผลไม้ที่รสชาติอร่อยเข้มข้นเลยค่ะ ส่วนสูตรยำผลไม้ถ้วยนี้ ฝากเพื่อนๆดูต่อไปในคลิปหน้าด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานยำผลไม้ก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ